อยากเริ่มต้นวันใหม่ให้มีพลังให้ทำสามสิ่งนี้ สิ่งแรกนะคะ ตื่นเช้ามาปุ๊บนะคะ ยิ้มรับวันใหม่ค่ะ ห้ามทำ หน้างัวเงียหรือคิดในใจว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีกับวันนี้นะ เรามีอะไรทำหรือยังนะ ห้ามเครียดนะคะ ยิ้มรับวันใหม่อย่างมีพลังจริงๆนะคะอ่าสองนะคะ ให้หลีกเลี่ยงเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ถ้าจะฟังคลิปจริงๆนะคะ ให้ฟังคลิปที่เป็นคลิปดีๆ แล้วก็เรื่องราวดีๆค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ ให้ตั้งความปรารถนาให้กับตัวเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ให้ใช้พลังคำพูดดีๆนะคะะเช่นให้เชื่อว่าฉันจะใช้ชีวิตในวันนี้อย่างมีความสุขที่สุด และฉันก็เชื่อว่าตัวฉันเองเนี่ยสามารถที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ